อันนี้ก็จะเป็นดันเค้กดันมังกรเค้กบ้านๆก็จะเป็นตัวของคาวเกอร์เนาะคาวเกอร์ก็ใส่เป็น EX แม่นยำนะครับผมปกติเลย artifact ก็ปกติฟรีสไตล์ อีนูก็ใส่เป็น EX กับ crit rate หรือเป็น rune damage ได้มั้ง ได้อยู่ เอาเป็นเนี้ยว่าให้มันเป็นตัว damage ตัวหนึ่งครับผมตำแหน่งของอีนูไฟครับผมแล้วก็นูมืดนูมืดก็เหมือนกันครับเป็น damage เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวของ ฮาปูนะครับฮาปูก็เป็น EX นะครับแล้วก็เคาน์เตอร์นะครับเป็นอะไรก็ได้เหมือนกันนะฮาปูโอ้เลือดน้อยจัดนะฮะ แล้วก็ลูลูแอนด์แกงครับผม EX View หรือเป็น X กับอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ บูมืดไม่น่าจะบ้านนะไว้นะฮะบูมืดไม่น่าบ้านแฮะ อยากได้ทีมบ้านๆนะฮะบ้านรวยฮะทีมบ้านรวย เข้าไอดีได้เลยนะในวันได้ครับผมได้ครับ เดินไกลเหมือนกันเหนื่อยไหมพี่พี่เดินไกลขนาดนี้พี่เหนื่อยไหมครับผมโอเค นะฮะ อันนี้ก่อแตกนะครับอันนี้เขาบอกว่าอะไรทุกครั้งอ่ะฮะ ทุกครั้งที่ถูก ศัตรูโจมตีบอสจะได้รับการฟื้นฟูทีละ 5% ว้าว แล้วก็จะเป็นโล่เกาะขึ้นมาด้วยนะครับเฮ้ยแจ่มว่ะเท่ากับว่ารอบนี้เราจะต้องเอาห้ามฮิวไปเนี่ยเพราะ passive ของบอสก็คือเวลาที่โดนตีอ่ะ มันจะเป็นการฮิวเลือดให้ตัวเองนะผมตอนนี้ buff ห้ามฮิวสำคัญมากนะผม ตีแบบเลือดแทบไม่ลดเลยเกรียนจัด เกรียนไป skill นี้เกรียนไปนะผมจริง ถ้าเป็นตัวของไอ้ พวกธนูไฟก็น่าจะได้นะ skill หนึ่งที่มันแจกห้ามฮิวได้อยู่ โอ้สวยงามครับ โอเค buff ปูฮาปู buff ดาบอย่างแรงอ่ะโคตรแรงอ่ะ แล้วก็ เมื่อใกล้ตายเนี่ย สมมติเมื่อใกล้เราใกล้จะตายแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับได้รับในเรื่องของโล่อีฟีดหรือโล่กันตายนะผมเก่งนะ skill ติดตัวของบอสรอบนี้ถือว่าใช้ได้เลยคือ ทั้งตีฮิวด้วยนะครับแล้วก็ใกล้ตายเนี่ยจะเป็นการแบบคล้ายๆกับสร้างโล่กันตายขึ้นมานะครับใช้ได้เลย ป่วนพอสมควรนะฮะ แต่ว่า damage มันไม่ได้แรงมากเหมือนรอบที่แล้วครับ damage ก็คือกลางๆนะ อันนี้คือชิวๆเลยครับผม ตีฮิว ตีโดนตีแล้วฮิว เกรียนจัด ห้ามฮิวไปก็สบายแล้วผมตบปึ้งเนี่ยมันจะเป็นโล่อีฟีขึ้นมานะโล่กันตายนะผม เนี่ยเรียบร้อยครับ easy นะ easy อยู่ easy กว่ารอบที่แล้วอ่ะรอบนี้คือค่อนข้างเหนื่อยครับรอบนี้ค่อนข้างเหนื่อยหน่อย ประมาณนี้ครับเฮ้ยเรามาลุ้นกันว่า rune 6ดาวเราจะได้อะไรกัน ก็ได้อยู่นะจริงๆลองตีดู speed ดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกมังกรตัวแรกจะโหดสุดใช่ไหม นะตีฮิวด้วยเหรอร้ายกาจ